ซีรีส์เรื่องนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าพี่ก็พาทักทายทักทายสวัสดีทุกคน
ก็สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก๊อฟธันวรินทร์สุขพิสิทธิ์ก็นำทีมนะคะน้องๆจากซีรีส์เรื่อง The Rebound เกมนี้เพื่อนายนะคะ
The Rebound
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีใจนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่ คือซีรีส์เรื่องนี้เราซุ่มทำกันมาอย่างยาวนาน แล้ววันนี้ก็จะเป็นวันที่นะคะจะได้ออกสู่สายตาประชาชนนะจากได้จะได้ออกสู่สายตาแฟนๆของมีนปิงนะของน้ำมนต์ของแฟรงค์ของทุกๆคนก็เลยตื่นเต้นนะคะแต่ก็มั่นใจนะคะมั่นใจว่าซีรีส์ The Rebound เกมนี้เพื่อนายเนี่ยจะต้องโดนใจทุกคนแน่นอน เพราะเรามั่นใจในทั้งคุณภาพนะคะแล้วก็หลาย ๆ อย่างที่พวกเราเนี่ยจัดเตรียมมาเป็นอย่างดีเพื่อให้ซีรีส์เรื่องนี้ปัง ๆ ค่ะ
เอ
อืม
เนื้อเรื่องหรือเรื่องราวมันจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงครับสำหรับเรื่องนี้
เนื้อเรื่องหรือเรื่องราวเดี๋ยวให้พี่โยเล่าดีกว่าพี่โยเป็นคนเขียนบทเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะอ่าเรื่องนี้นะครับคือพี่โยกับพี่กอล์ฟเป็น Executive Producer นะครับก็ขอบคุณวิวอ่า Original นะครับที่มอบหมายให้ทาง Audis นะครับเป็นผู้ผลิตเรื่องนี้ คือเรื่องนี้ตั้งต้นเป็น วายที่เป็น Original นะครับคือไม่มีบทมาก่อน แล้วก็เกิดจากไอเดียของทางวิวอยากทำซีรีส์วายที่แตกต่างไปจากวายทั่วไป ก็มีการตั้งต้นว่าอยากทำซีรีส์วายที่เป็นบาสเป็นตัวตั้งต้นว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เรื่องราวก็จะเป็นเรื่องราวของทีมบาสโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งครับซึ่งนำโดยกัปตันเซน
ปิงกับตังเซน
กัปตันเซน
กับตังเซน
กัปตันเซนคือน้องปิงเนี่ยนะครับ ก็กำลังจะถูกยุบชมรมภายในหนึ่งปี แล้วก็สถานการณ์คือเขาต้องทำชมรมนี้ให้เข้ารอบให้ได้ เพื่อที่ว่าจะทำให้ชมรมนี้ได้อยู่ต่อ ซึ่งก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ตัวกัปตันเซนเนี่ยต้องไปหาทีมมาร่วมร่วมทีมกัน แล้วก็ต้องหาโค้ชที่จะต้องเก่งมาก ซึ่งก็คือก็คือได้โค้ชมาก่อนนะครับคือได้พี่ชินชินวุฒิเนี่ยนะครับ
พี่ชิน ใช่
ซึ่งเป็นอดีตแชมป์บาสเก่า แล้วก็ที่หันหลังให้กับวงการบาสไปแล้วด้วยปมอะไรบางอย่าง แล้วก็ไปควานหาคนที่เป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าตำแหน่ง พี เอ็ม
พี เอฟพี
ไม่ใช่พี
เอฟ
เอฟ พี เอฟ
อ๋อ พีเอฟ
พี เอฟ พี เอฟ Power Forward เป็น
เขียน <laughs> บทเอง
Power Forward ครับพี
เขียนบทเอง
เอฟ
<laughs> พี เอฟ คือ power forward คือคนที่สามารถที่จะเก่งตำแหน่ง rebound ก็คือตำแหน่งที่จะแบบว่าเปลี่ยนแต้มหรือเปลี่ยนเกมได้นะครับ ก็คือจะเป็นน้องริวนั่นเองนะครับก็คือเล่นโดยน้องมีนนั่นเองที่เข้ามาร่วมทีม แต่ในเกมการแข่งขันนี้มันดันมีความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนที่มีเบื้องหลังอะไรกันมาก่อนอ่า
จบแล้วจบได้ อี พี แรกจบแล้วฮะ
<laughs> น้องมีนน้องปิงไหม
ครับผม
อ่า
นะครับ
ครับผมก็
ริวกับเซน
ไป
โอเคครับก็รู้สึกอ่า
ระเบิดเป็นไรระเบิดเป็นไร
อ่ะผมปิงนะครับรับบทเป็นเซนนะครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะครับที่ได้มาเล่นเรื่องนี้กับพี่มีนเป็นเรื่องที่สามแล้วนะครับก็อ่าคือเรื่องที่สามก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมนะครับก็ แต่เรื่องเนี้ยแบบว่าคือปิงจะแบบว่ามีความโตขึ้นมาอีกนะเพราะว่าแบบว่าเป็นกัปตันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเล่นแล้วเหมือนแบบกัปตันขนาดไหนเลยก็ไม่รู้ว่าจะเขินตัวเองขนาดไหนหรือเปล่าแต่ก็พยายามแบบว่าเป็นกัปตันที่ดีที่สุดนะครับผม ก็ อ่าฝากด้วยนะครับ
ครับผม น้องมีนนะครับผมรับบทเป็นริวครับผมก็เป็นนักบาสที่เคยร่วมทีมกันมาก่อน แล้วก็อ่าออกไปเพราะมีปัญหาบางอย่างครับผมเลยทำให้ต้องออกจากทีมโรงเรียนครับผมแล้วก็ได้กลับมาเล่นกับทีมโรงเรียนอีกครั้งแล้วแล้วก็อ่าฝากติดตามด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อครับผมแล้วก็อ่าจริงๆมีเป็น part แบบเป็นพี่ชายด้วยคือพี่น้ำมนต์ครับผมก็อันนี้จะเป็นอีก part หนึ่งเลยที่ไม่ได้อยู่ในโรงเรียน ซึ่งจะเป็น part ที่แบบดุเดือดเข้มข้นกว่าในโรงเรียนแน่นอนครับ
เป็นพี่ชายเฉยๆหรือเปล่าครับ
เป็นเป็นพี่ชายดีไหม
พี่ชายเป็นพี่ชาย
พี่ชาย
เป็นพี่ชายที่
take care ดีมาก
ใช่ครับ
เอ็นดูเกินพี่ชายไหม
ก็คือถ้าไม่มีผมเขาก็ไม่มีเขาอยู่
ใช่ใช่
ประมาณนี้
พี่โยนจะ spoil อะไรหรือเปล่าคะ
ให้ติดตามนะไม่ใช่แค่ฝั่งนี้นะครับที่มีเรื่องพันตู ฝั่งนี้ก็มีเรื่องพันตูด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
เออ
ครับผมสวัสดีครับผมแฟรงค์คณสรันนะครับรับบทเป็นอะตอมครับในเรื่อง The Rebound ก็คือตัวอะตอมเนี่ยจะเป็นคอยที่มาทำให้เขาเนี่ยหึงหวงกัน แล้วก็เกิดความแบบว่าแสดงออกอ่าทางด้านแบบอารมณ์ชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่ครับเป็นตัวเหมือนแบบจุดชนวนให้เขาอะไรอย่างเงี้ยฮะให้เขาหึงให้เขาหวงครับ
ไม่บอกไม่บอกครับไม่บอกไม่บอก
จบแล้วนะอย่าง
ไม่บอก
อ่าถ้าถ้าบอกก็คือจบแล้วนะ
แล้วก็มี
เล่น
เฮ้ย
เล่นไหมนะ
เอ๊ะ
โอเค
ครับผม
ครับผมเอิร์ธนันทวัฒน์นะครับ ก็ในเรื่องรับบทเป็นเฟิร์สครับ เฟิร์สก็จะเป็นคนที่เหมือนเป็นรุ่นน้องของพี่เซนที่สนิทด้วยกัน ก็คือในทีมเราเนี่ยจะเหมือนจะโดนยกไงฮะ แล้วก็เลย พยายามทำทุกอย่างเต็มที่เพื่อให้ชมรมอยู่ต่อไปได้ และจริงๆนี่คือในทีมของเรายังมีผู้จัดการกับโค้ชนะฮะที่ไม่สะดวก ก็คือพี่เอมมี่กับพี่ชินใช่
ติดภารกิจนิดหน่อย
ติดภารกิจนิดหน่อยเสียดายเลย
กลับกลับคืนกลับคืนก็ก็ต้องบอกเลยนะครับ พอได้พอพี่ได้รับโจทย์จากทางวิวว่าต้องทำซีรีส์วายบาสเกตบอลเนี่ย คิดถึงคนเดียวเลยค่ะ ก็คือน้องมีนนะฮะตอนนั้นเนี่ยก็เลยพยายามบอกเออทางเสนอทางวิวไปว่าต้องเป็นคู่มีนปิงนะ พี่รู้สึกว่าถ้าถ้าไม่ได้คู่เนี้ยพี่ว่ามันเดี๋ยวมันจะแบบการเล่นบาสอะกลัวจะไม่สมจริง เพราะฉะนั้นจริง ๆ ไม่อยากทำงานเหนื่อยมากอะค่ะ เพราะถ้าได้น้องมีนมาเนี่ยเรียกว่า
คุ้ม
คุ้มมาก เพราะว่ามีนเนี่ยนอกจากจะตัวเองจะเล่นบาสแล้วนะฮะยังต้องสอนบาสคนอื่นด้วยนะฮะต้องคอยดูแลลูกทีมน้องๆอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ก็ต้องขอบคุณน้องมีนด้วยนะคะ ที่มาช่วยแบบเป็นทุกอย่างให้กองนี้แล้วจริงๆ
คือคนอื่นเนี่ยเล่นเสร็จปุ๊บได้พัก แต่น้องมีนเล่นเสร็จปุ๊บต้องอยู่โค้ชให้คนอื่นต่อ
ใช่ โค้ชให้น้องปิงต่อ
แสดงว่าได้มี มาช่วยมันก็จะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันง่ายขึ้นหรืออะไร
ใช่ค่ะใช่ค่ะพอได้ได้น้องมีนมาทำให้ซีรีส์เนี่ยการถ่ายทำเนี่ยง่ายขึ้น และตัวเขาก็เก่งอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นเขาก็จะช่วยเราในการถ่ายทำได้ด้วยอะค่ะอืม
แล้วก็เรื่องนี้มันมันเรื่องที่แบบเป็นคนเนิร์ดบาสนะครับก็ต้องเป็นคนที่เชื่อในพลังของบาสจริง แล้วการที่ได้น้องน้องมีนมาเล่นเนี่ยมันช่วยทำให้ shape energy หรือว่า shape บรรยากาศของคนที่แบบรักบาสจริงๆในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
อย่างนี้พอแบบถ่ายเสร็จแล้วก็คือฟอร์มทีมแข่งบาสกัน
ก็ก็ได้เลยนะคะ เพราะตอนนี้น้องปิงก็เก่งบาสแล้วนะคะ อุ๊ยพี่เป็นผู้จัดการทีมแล้วกันนะคะ
แต่งตัวมาเป็นลูกบาสวันนี้
ต้องถามเลยว่านอกจากบาสแล้วอะค่ะมันมีแบบอะไรที่เป็นแบบว่าตัวชูของซีรีส์เรื่องนี้อีกบ้าง
ก็คือแน่ ๆ เลยนะคะว่าบาสเกตบอลที่อยู่ในเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่บาสเกตบอลในโรงเรียนมัธยมนะคะไม่ใช่ เรายังมีบาสเกตบอลที่อยู่นอกรั้วโรงเรียนอีกนะฮะจะเป็นอีกวงการหนึ่งซึ่งทางคุณริวนะฮะน้องมีนเนี่ยไป run วงการพนันบาสเกตบอลด้วย
อ่า
ซึ่งเราก็จะเห็นในในตัวอย่างแล้วนะฮะว่ามันจะมีแบบแข่งอยู่ในกรงกลางสายฝนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกโลกหนึ่งเป็นโลกของฝั่งน้องมีนแล้วก็นะฮะน้องน้ำมนต์
น้ำมนต์
เขาจะอยู่โลกนั้น ส่วนฝั่งนี้ก็อยู่อีกโลกหนึ่งบาสโรงเรียนมัธยมปลายค่ะอืม
ความแซ่บล่ะในเรื่องของ
มี
ผมว่าจบเรื่องแล้ว
ครับ
ตอนนี้เราเล่าจบเรื่องหมดแล้วนะคะ
คือคือจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเป็นซีรีส์วายมัธยมปลาย แต่ว่าด้วยความที่เล่าเรื่องอีกโลกหนึ่งด้วยครับ ก็จะมี part ที่มีความ
แซ่บ
มีทั้งความแซ่บความลุ้นระทึกอะไรต่างๆนานาครับ ก็ฝากติดตามครบรสแน่นอน
จริง ๆ แล้วถ้าเห็นจากที teaser แล้วก็ trailer เราจะเห็นว่าแซบไม่แซบอยู่ที่น้องมีนไม่เคยใส่เสื้อเลยนะคะ จริง ๆก็
ฝ่าย costume บอกว่าทำงานง่ายมาก
นะครับเพราะว่าก่อนพอบอกเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีฉากถอดเสื้อนะ หันไปอีกทีน้องมีนหายไปแล้ว ก็จะไปปั๊มอยู่นะครับปั๊มปั๊มอยู่ข้างๆฉากตรงนั้น
ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นเหมือนกันหมด
ใช่
ฝั่งนี้ไม่ค่อยใส่เสื้อผ้า
อากาศมันร้อนครับเป็น
อากาศร้อนเนอะ
ใช่ครับ part แบบฝนตกอากาศร้อน
อืม ค่ะ
โอเคก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมแล้วก็ทุ่มเทกับเรื่องนี้มากๆนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับ
หนักใจเรื่องอะไรกันบ้างไหมอย่างฝั่งนู้นก็แบบ
อ่าหนักใจไหมมา
เพราะว่าต้องโชว์ต้องโชว์รูปร่าง
มีนยังหนักใจไหม
อ๋อ ก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับ เพราะแบบเหมือน
เพราะคนดีอยู่แล้ว
ไม่ได้ดีขนาดนั้นครับ หมายถึงว่าก็อยากให้มันเป็นเข้ากับ character ด้วย เพราะ character เราก็ยังเด็กอยู่ เราไม่ได้จำเป็นต้องแบบกล้ามเนื้อต้องดีอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ตาม character ครับ
ครับ
ปียังไงเขาหุ่นผ่านไหมลูก
อะไรนะ
ผ่านไหมหุ่น
คุณผ่านไหมโอ้โหผ่านตั้งแต่เรื่องแรกแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
แล้วแล้วถามฝั่งนี้อะคะมีแบบว่าเรื่องไหนที่ต้องแบบซ้อมกันเป็นพิเศษเพื่อเข้า ของเรื่องนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็ได้โย
ก็ ก็ซุ่มซ้อมเยอะครับผม ก็ โอเค
เพราะจริงๆมัน ไม่ใช่นักบาสมาน้องๆอันนี้ก็นักบอลอันนี้ก็นักบอล
ครับ
ใช่ไหมนี่ก็
ผมก็เตะบอล
เตะบอลแล้วก็มา
อ๋อหมายถึงว่าซุ่มซ้อมนอกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าซุ่มซ้อมเรื่องเตรียม
อ๋อแบบฝึกอะไรอย่างงี้
ใช่ฝึกซ้อมบาสกัน
อ๋อ
อ๋อก็ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับก็
ไม่ต้องฟิตหุ่นแค่ซ้อมบาสอย่างเดียว
ก็เนี่ยผมมี
ฝ่าย
คนสอนครับ
ใช่
เขาสอนบาสไงบ้าง
ทำงานหนัก
เป็นหน้าที่เรา
ก็
ดุไหม
ไม่ดุครับไม่ดุครับไม่ดุครับก็
พี่มินดุไหม
สอนแล้วแบบว่า ได้แบบอะไรไงแบบทำได้อะได้ภาพสวยอะไรอย่างเงี้ย
แต่น้องแฟรงค์ต้องซ้อมต้องซ้อมนอกรอบก่อนมาเข้าถ่าย
ใช่แฟน
ใช่ครับคือคือผมค่อนข้างซ้อมอ่ารอบนอกไปด้วยแบบว่าต้องไปหัดแบบว่าพื้นฐานบาสแรกๆเลยพอไปในหน้าเซตปุ๊บก็จะมีพี่มีนคอยมาช่วยแบบว่าเฮ้ยท่านี้ต้องเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าพี่มีนเขาจะแบบถนัดเก่งเรื่องนี้มากก็เคยแบบคอยช่วยทุกคนในกองเลย
สอง
ผมก็เหมือนกันครับก็ไม่มีพื้นฐานบาสเลย ก็ได้พี่มีนครับคอยช่วยทำให้เวลาถ่ายทำง่ายยิ่งขึ้นครับ
ใช่
พี่มีน้องสามคนนี้เป็นไงคะ skill บาสหลังจากที่ถ่ายเสร็จแล้ว
ก็ด้วยความที่เหมือนพื้นฐานเป็นนักกีฬาแล้วด้วยแล้วยิ่งเป็นผู้ชายด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่าสอนง่ายครับแล้วน้องแบบ enjoy ในการเล่นบาสกับมีนด้วยอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ใครเก่งสุดคะเออใครเก่งสุด
เท่ากันปะเท่ากันปะ
ปิงปิงไหม
ให้ให้คะแนน
ตอบ
อ่ะ
ลำเอียงได้
อ่ะ ให้ใครดี
ให้ใครดีอ่ะ
ก็ถ้าสมมติว่าให้ให้ชูดอะให้ให้คนนี้ ให้ให้ชูด
คือถ้าที่เห็นในหนังพี่ต้องบอกต้องนิดนึงว่าเห็นในหนังที่ปิงชุดดีๆสวยๆเนี่ยนะคะเพราะว่าปิงเขาไม่ยอมถ้าเขาชุดไม่ลงเขาจะไม่ยอมให้เลิกถ่าย
แล้วเลยเอา ใช่
เขาจะแบบพี่ก๊อฟขออีกขออีกขออีกจนแบบปิงคะพี่แบบว่าจะเลิกกองแล้วขออีกขออีกเอาจนได้ค่ะเอาจนได้
จริงครับ
ค่ะไม่ได้แข่งเอเชียนเกมนะคะ
เขาไม่ยอมค่ะเขากลัวเดี๋ยวเขาชุดไม่สวย
ให้ต้องมีปิง
พี่กับพี่โยฝาก
อ่ะ
ค่ะ
โอเคได้
ก็ก็เยอะ
วันนี้ได้ดูแล้ว
ก็คงต้องฝากนะฮะการที่เรารู้สึกว่าซีรีส์เรื่องหนึ่งเนี่ยจะดังได้จะปังได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่นักแสดงเล่นดีหรือว่า production ที่เต็มที่เราต้องฝากกำลังใจจากพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะว่าพี่รู้นะคะว่าเราก็อยากให้ซีรีส์ของเราปังแต่มันจะปังได้มันไม่ใช่แค่เราคนเดียวมันก็ต้องอยู่ที่ทุกคนด้วยก็ฝาก The Rebound Series นะฮะเกมนี้เพื่อนายไปด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นขออนุญาตเติมนิดนึงเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกที่ของไทยนะครับที่ออกอากาศครั้ง week ละสอง อี พี ติดเป็นเรื่องแรกในประเทศไทยนะครับก็คือจะได้ดูกัน week ละสอง อี พี เต็มอิ่มนะครับ
อิ่มอิ่ม
หกสัปดาห์เท่านั้นนะครับที่เราจะได้มีความสุขกับ The Rebound Series ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากด้วยค่ะ ฝากด้วยค่ะ